สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูแก้วเก็บความเย็นน่ารักน่ารักกันค่ะ อันนี้จะเป็นแก้วของยี่ห้อ Hydro Flask นะคะ แก้วอันนี้ Poyja เล็งมาสักพักแล้วค่ะ พอถึงช่วงลดราคาปลายเดือนที่แล้วก็เลยกดสั่งมานะคะ นี่ค่ะ ที่ Poyja สั่งมาจะเป็นขนาด 20 ออนซ์นะคะ เป็นรุ่น All Around Tumbler ค่ะ ราคาที่กล่องจะอยู่ที่ 1,500 บาทนะคะ แต่ Poyja ได้มาในราคาประมาณ 1,200 บาทค่ะ เดี๋ยว Poyja จะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้มาเปิดกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ Poyja เลือกซื้อมาจะเป็นสี Rain นะคะ จะเป็นสีฟ้าอ่อนค่ะ สีสวยน่ารักมากเลยนะคะ จะออกเป็นฟ้าตุ่นๆละมุนละมุนค่ะ ก้นแก้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ Poyja ตั้งใจจะมาใส่พวกโกโก้ชามะนาวกินเวลานั่งทำงานบนโต๊ะนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ย Poyja ใส่แก้วธรรมดาค่ะ แล้วน้ำแข็งก็จะละลายเร็วนะคะ ต้องหาจานรองมาด้วยค่ะ เพราะไม่งั้นโต๊ะก็จะเปียกนะคะ Poyja เลยตัดสินใจซื้อเป็นแก้วเก็บความเย็นแบบนี้มาดีกว่าค่ะ น้ำแข็งจะได้ไม่ละลายเร็วแล้วก็โต๊ะไม่เปียกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวแก้วจะเป็นฝาแบบนี้นะคะ เป็นฝาแบบเลื่อนค่ะ Poyja ชอบฝาแบบนี้นะคะ เพราะปกติเนี่ย Poyja ชอบใช้หลอดกินค่ะ นี่ค่ะ Poyja จะมีเป็นหลอดแก้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถเสียบแบบนี้ได้พอดีเลยค่ะ หรือว่าจะใช้ดื่มก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ถนัดใช้หลอด นี่ค่ะ แล้วก็เปิดฝาออกมา ด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเป็นใบแนบมาให้ค่ะ ฝาด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนแรก Poyja ก็ลังเลค่ะ ว่าจะเลือกเป็นขนาด 16 ออนซ์ดี หรือว่าขนาด 20 ออนซ์ดีนะคะ สุดท้ายก็เลือกมาเป็นขนาด 20 ออนซ์ค่ะ พอได้มาแล้วก็ถูกใจนะคะ Poyja ว่าขนาด 20 ออนซ์เนี่ยกำลังเหมาะมือค่ะ ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ เดี๋ยว Poyja จะลองวัดขนาดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ความสูงจะอยู่ที่ประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะคะ ด้านบนจะอยู่ที่ประมาณ 3 นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ที่ก้นแก้วจะอยู่ประมาณ 2 นิ้วครึ่งเกือบ 3 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ รูปทรงน่ารักถูกใจมากเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยว Poyja จะลองเอาไปใส่น้ำใช้งานดูค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ Poyja ก็ไปทดลองใช้งานใส่โกโก้เย็นแล้วก็ทิ้งไว้หลายชั่วโมงแล้วนะคะ ลองมาดูที่ด้านในแก้วกันค่ะ นี่ค่ะ ทิ้งไว้หลายชั่วโมงแล้วแต่น้ำแข็งก็ยังไม่ค่อยละลายเลยนะคะ แล้วก็ที่รอบๆตัวแก้วก็ไม่มีไอน้ำเกาะค่ะ แห้งสนิทเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าตรงตามจุดประสงค์การใช้งานของปอยค่ะ ปอยใช้แล้วก็ถูกใจนะคะ ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะซื้อสีอื่นๆเพิ่มอีกค่ะ เพราะว่ามีสีน่ารักน่ารักให้เลือกเยอะเลยนะคะ ตอนที่ปอยเลือกซื้อใบนี้มาเนี่ย ปอยก็ลังเลระหว่างสี Rain สีฟ้าอันนี้ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสี Dew ค่ะ ออกสีเขียวมิ้นท์อันนั้นก็น่ารักนะคะ ถ้าใครชอบก็ลองไปซื้อมาใช้กันดูนะคะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ